ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะนะครับแต่ว่าร้านหมูกระทะที่อร่อยหลายร้านเนี่ยเวลาเราอิ่มแล้วเนี่ยมันนั่งเล่นต่อไม่ได้มันต้องกลับเลยแต่หมูกระทะร้านนี้ครับมีคนส่งรูปมาให้ดูเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันชิลมากเลยมันเหมือนแบบโอ้โหที่เที่ยวที่นั่งดื่มสมัยตอนผมหนุ่มๆเลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารู้จักหุ้นส่วนเจ้าของทั้งสองท่านก่อนนะครับก็คือคุณแอมแล้วก็น้องตองครับ
ค่ะ
สวัสดีได้เลยครับครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันแรกเลยต้องถามว่าจุดเริ่มต้นในการที่มาทำร้านเนี่ยเป็นยังไงฮะไอเดียมายังไงเหรอครับถึงมาทำหมูกระทะจอมพล
ไอเดียเริ่มแรกเลยเนี่ยคือเหมือนเราบ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มาเห็นที่เขาให้เช่าปุ๊บแล้วด้วยความชื่นชอบแบบว่าอยากจะทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ก็เลยเริ่มมาว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี ซึ่งที่แถวเนี้ยยังไม่ยังไม่มีร้านหมูกระทะเลย แล้วเราก็มีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหมูกระทะอยู่
เรียกว่า expert ทางด้านหมูกระทะเลยใช่ไหมฮะ
expert expert เลยค่ะ ก็เลยแบบเอองั้นเราทำหมูกระทะดูที่มันไม่เหมือนใครแถวแถวนี้ก็ไม่มีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มทำ
ครับ แสดงว่าต้องมีสูตรเด็ดครับ
มีเป็นสูตรเด็ดค่ะ สูตรเด็ดเลย
อ่าเดี๋ยวถามล่วงหน้าเลยแล้วแล้วตัวที่คิดว่าที่ว่าเด็ดเนี่ยมันมันพอดีเห็นเห็นเมนูแล้วแบบชื่อแปลกๆนั้นเลยอะที่ว่าเด็ดนี่คืออะไรครับ
ของทางร้านเราเอง
คือเรามีเหมือนเรามีหุ้นส่วนด้วยกันเยอะอะนะคะทีนี้มันก็จะมีแบบว่าน้ำจิ้มหมูกระทะของพังภาคใต้บ้าง
ฮะ
ภาคอีสานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
โอ้โหนี่นี่แยกแยกตามมาเอาใจเอาใจคนแต่ละภาคเลยเหรอครับ
แยก ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะเรามีสามอย่างอะค่ะ
ครับ
มีสามอย่างก็คือสามารถกินแยกเป็นอย่างๆได้ หรือว่าเอามาผสมกันก็ได้ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วทำไมต้องชื่อหมูกระทะจอมพลนะ
หมู่บ้านเนี้ยค่ะคือเป็นหมู่บ้านพิบูลวัฒนา
ฮะ
ซึ่งมีประวัติก็คือเป็นสองของจอมพลปเราก็เลยอยากมีกิมมิคอะไรที่เป็น
อ๋อ
ลูกเล่น
เหมือนเป็น
อาจ
เป็น
location
จะรำลึกถึงท่านหรืออะไรอย่างนี้
location ด้วยแล้วก็ เออตั้งตั้งตั้งชื่อนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เป็นแบบมีทหารนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆแล้วก็สีเพราะสีโทนร้านเราสีจำร้านสีเขียว
ครับ ดูมันเข้มแข็งยังไงชอบคนนะ อ่าวันนี้อิสแมทมากครับ
ใช่
<laughs> นี่มาเนี่ยเหมือนรู้เลยนะครับว่าจะต้องมาร้านจอมพลนะครับ
ใช่ก็จะให้บรรยากาศเหมือนกับเป็นบ้านนะคะแบบทานกันในบ้านบรรยา อากาศครอบครัวสบายๆแล้วก็เขียวๆร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติลูกค้าเนี่ยครับมันเป็นลูกค้าขาจรหรือลูกค้าประจำอะครับที่จะมาร้านเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็คือจะหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคนในหมู่บ้านก่อนนะคะเริ่มแรกแล้วก็จะพอเราเริ่มมีลงโซเชียลลงอะไรแล้วเนี่ยคนจากพื้นที่ที่ข้างนอกก็จะเริ่มรู้จักมากขึ้นค่ะก็เริ่มมามากขึ้นค่ะ
ฮะ ครับ เปิดมานานยัง
เปิดมาประมาณหก หกเดือนค่ะ
วันหกเดือน
โอ้หกเดือนนี่สงสัยจะถอนทุนละมั้ง แหมแม้ว่าอันนี้ไม่เปิดเผยอันนี้ไม่เปิดเผย ที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเมนูเด็ดๆจริงๆอ่ะสมมติว่าผมมาเนี่ยจะแนะนำอะไรครับ
จริงๆ
อ่ะ
จริงๆพอบอกว่าเราเป็นชื่อร้านหมูกระทะนะคะเมนูที่เราจะแนะนำก็คือเป็นชุดหมูกระทะเพราะที่ของเราเนี่ยไม่ได้สั่งไม่ได้ขายแบบบุฟเฟ่ต์นะคะจะขายเป็นเซตเซตเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเซตสำหรับสองคนบ้างเซตสำหรับ
ครับ ครับครับ อ๋อ ครับ
สี่ถึงหก คนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในเซตเนี่ยจะมีครบทุกอย่างเลยมีเนื้อสัตว์เจ็ดประเภทนะคะมีหมู
ฮะ เนื้อสัตว์เจ็ดประเภท
มีสัตว์เจ็ดประเภท คือมีหมูสี่ประเภทแล้วก็มีไก่กุ้งปลาหมึกค่ะและในชุดเนี่ยก็จะมีผัก
ฮะ อ๋อ ครับ
วุ้นเส้นไข่ไก่อะไรพร้อมทาน
ให้เสร็จสรรพเลย
โอ้นี่
หมดเลย
พร้อมทานได้เลย
ชื่อชื่อเท่มากเลยนะครับเมนูเขาสหายผู้กองนะฮะ
หายผู้กองค่ะ
อันนี้จอมพลสังสรรค์นะฮะโอ้โหนี่ต้องเกี่ยวกับเรื่องทหารไปเลยแต่ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่คนสั่งเยอะใช่ไหมครับห้าร้อยเก้าสิบเก้านี่มาทานได้กี่คนนะครับ
คน ชายค่ะ ทานได้สี่ถึงหก
สี่ถึงหก
โอ้สี่ถึงหกคนก็ถือว่าคุ้มนะนะ
คนค่ะ
คุ้ม
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่แพง
ค่ะมีทุกอย่างครบเลยใน
ตกแล้วคนละประมาณหนึ่งร้อยบาทค่ะต่อหัว
ใช่
อิ่มได้เลย
ครับครับ
อิ่มเลยค่ะ
อันนี้คือคือเมนูแล้วทีนี้เห็นบอกว่ามีของที่ทานเล่น
ของ
เป็นเป็นเมนูอะไรฮะที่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 ร้านเห็นเมื่อกี้เห็นเป็นกุ้งกุ้งอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
คือ คือนอกจากเป็น
อ๋อ signature ของเรา
ของทานเล่น
ใช่ไหมใช่ไหมกุ้ง
ค่ะก็จะมีเป็นกุ้งกุ้งซีอิ๊วเกาหลีอะค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ
เป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะก็ทำทำกันเอง
ครับ
อันนี้ก็เป็นขายดี
นะคะแล้วก็ชิมกันเอง
ใช่ทำ
อ๋อ
test กันเอง
นี่รสชาติน่าจะเอาเรื่องกันเนาะถ้าดูดูจากสีสันแล้วอะครับ
ก็รสจัดค่ะจัดทุกอย่างจัด
ครับ
ลูกค้าชอบ
อร่อยจัดอร่อย
จัดว่าอร่อย
<laughs> จัดอร่อยจัดว่าอร่อย
ค่ะ
คือนอกจากหมูหมูเราขายหมูกระทะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราก็เน้นเนื้อด้วยเพราะบางคนเนี่ย
คนชอบนะ
ใช่บางคนไม่ไม่ได้ทานหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เนื้อเนี่ยคือแอมอยากแนะนำเพราะแอมมาใช้
ครับ
Australian beef เลย
โหนี่นี่นำเข้าเลยครับ
มีเนื้อ
เนื้ออย่างดีเลยค่ะของเราลูกค้าจะชอบมากเลย
อย่างดีเลย อืม
แต่เป็นเนื้อสไลด์ก็คือจะมีอยู่สี่ส่วน
ครับ
หลักๆเลยอะค่ะ
ฮะ อันนี้
แล้วก็ถ้าเกิดคนไม่อยากจะแบบไม่อยากจะปิ้งเองหรือทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี ribeye เป็นสเต็กทำได้
อ้าวเหรออ๋อนี่นี่
ทานได้เลย
เลย
พูดง่ายๆอ๋อทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ทานได้เลยไม่ต้องมาปิ้ง
แต่นึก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 ว่ามีคนมานั่งปิ้งให้แล้วก็ป้อนอะไรอย่างเงี้ย
ปกติถ้าแอมว่างแอมทำให้
โอ้ เอาเวลาไปนับเงินเถอะ
แอมทำให้แอมทำให้เกือบทุกโต๊ะ
โอเคโอเค
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่อยากไม่อยากหัวเหม็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเราทำเป็น
นะครับ ครับครับ
ribeye สเต็กให้
แต่เชื่อว่าไอ้หัวไม่เหม็นอยู่แล้วครับเพราะเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันมัน flow มากเลยเนาะ
อยู่ข้างนอกพอได้ค่ะ
คือคือ ถูกต้องครับอันนี้อันนี้คือคือบรรยากาศเออพอพูดถึงตรงนี้แล้วจะถามเรื่องการตกแต่งร้านหน่อยอะครับเพราะว่า
ถ้า
พอดีเนี่ยได้ได้เห็นรูปเนี้ยจากคนที่เขาส่งมาให้ดูก่อนนะก็มีความรู้สึกเฮ้ยร้านหมูกระทะแม่งบรรยากาศเหมือนร้านที่สมัยหนุ่มๆไปนั่งทองหลงทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเออน่านั่งปกติถ้าเป็นหมูกระทะทั่วๆไปที่เราไปกินเนี่ยมันอร่อยก็จริงนะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
แต่พออิ่มแล้วมันจบเลยไงคือเราหนึ่งนั่งไม่ได้มันเหม็นมันอะไรนี่เห็นบอกว่ามีดนตรีด้วยใช่ไหม
มีดนตรีสดค่ะตอนนี้
วันนี้ได้ฟังไหมครับ
วันนี้วัน
ได้วันนี้จะมีพฤหัสกับเสาร์
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
วันนี้วันวันนี้เอ้ยวันนี้วันพฤหัส
ได้ฟังค่ะวันนี้มีดนตรีเพราะๆให้ฟัง
อ่าได้ฟังแล้ว อ่าทีนี้การการตกแต่งร้านนี่เป็นไอเดียยังไงครับ
ไอเดียยังไงอะแอมก็
ให้นั่งแบบสบายอะ
เหมือนสไตล์อิซาคาย่าค่ะ
โปรเจกต์ล่าสุด
ใช
ข้างบนแต่ข้างล่างเนี่ยก็คือเหมือนเราชอบอะไรเหมือนเราชอบโต๊ะจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอามาใส่แล้วมีอยู่แค่สามโต๊ะเราก็ใส่สามโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเหมือนเราจัดบ้านนะคะ
่ใช่ ครับครับ แต่มันกลายเป็นลงตัวเลยเนาะ
ใช่
มันกลายเป็นลงตัว
ค่ะ
ลูกค้าจะชอบเพราะว่ามันจะมีความเป็นส่วนตัวเหมือนเรานั่งทานกันในบ้านครอบครัวสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ
เลยครับ ใช่ ใช่ใช่เหมือนอยู่บ้านเลยแล้วบรรยากาศบ้านเนี่ยคือแบบแหมอารมณ์มันได้นะ
ค่ะ
ใช่
คือมันไม่ใช่ว่าบ้านใหม่ modern แล้วจะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วสถานที่นี่ถือว่าโอเคเลย
ลูกค้าชอบ ใช่ใช่ ค่ะ
ฝากเพจร้านกับเบอร์โทรเลยครับ
ฝากเพจร้านก็คือ
ใช้
ใช้ Facebook อะค่ะจอมพลหมูกระทะเลยค่ะเขียนภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้ค่ะ
จอมพลหมูกระทะ ไอ จีก็น่าจะเป็นอันนี้มั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าไอ จี Facebook ก็คือจอมพลหมูกระทะ
จอมพลหมูกระทะค่ะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะก็คือศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่สองสี่สี่สามสามค่ะก็คือสามารถ
แล้วเบอร์ติดต่อ ได้ครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้
จองโต๊ะหรือว่าโทรสอบถาม
อ่าที่นี่เออเดี๋ยวสงสัยต้องจองนะเพราะเมื่อกี้มาในขนาดมาสี่โมงครึ่งเห็นบอกว่าโต๊ะเต็มหมดแล้วอะครับ
ได้เลย ใช่
ครับอ่ะสุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงร้านหมูกระทะตัวเองไหมครับนี่เลยครับเชิญเลยครับอันนี้เป็นนาทีทองนะครับ
ก็ <laughs> ก็อยากให้มาลองลองลองทานนะนะคะหมูกระทะในสไตล์ของพวกเราอะนะคะก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรืออะไรมีอะไรก็ติชมได้นะคะแต่ว่าเราใช้วัตถุดิบ
ครับ
ที่เป็นคุณภาพที่ดีเราคัดแล้วว่า
ครับ
เหมือนคนในครอบครัวเรากินก็คือเราอยากให้มีสุขภาพดีแล้วก็สะอาดปลอดภัยค่ะ
ครับโอเคก็
ค่ะ
เรื่องสถานที่บรรยากาศเนี่ยชอบแต่ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
แล้วส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ทานรสจัดนะถ้าพูดอะไรตรงๆห้ามให้เด็กเสิร์ฟมาดักตีหัวนะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะลองกินดูถ้าแบบอร่อยก็คืออร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกไม่อร่อยนะ
ค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ห้ามนะไม่ได้กลับบ้านมีสำลีแปะหัว
ได้เลยค่ะ
นะครับ
ได้เลยค่ะชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวแอมทำน้ำจิ้มให้ชิมค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวขอ ขอช่วงชิม
เดี๋ยวให้คุณแอมทำให้น้ำจิ้มให้ชิมเลย
ได้ก็อย่างนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณแอมแล้วก็คุณตองมากๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
พี่
ยินดี
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขายดีๆนะครับขายดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถึงร้านจะบรรยากาศดียังไงเนี่ย ถ้ามันไม่อร่อยเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับเจ้าของร้านเนี่ยมาปรุงน้ำจิ้มให้เองเลยนะมาเริ่มเลยนี่เห็นไหมน่ากินไหมหมูกระทะเนี่ยผมว่าพื้นฐานจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยถ้าน้ำจิ้มไม่ผ่านเนี่ยถือว่าจบไม่ต้องกินกันนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหย่างนี่แบบ อย่างเกรียมถูกใจ เจ้าของแอบดูอยู่หลังกล้องด้วยถ้าไม่อร่อยนี่จะกล้าพูดไหมเนี่ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับน้ำจิ้มนี่ถือว่าผ่านนะนี่คือเขาปรุงแบบปกติให้นะครับ เนี่ย เห็นไหมอ่ะกี่กล้องหนึ่งสองสามสี่ <laughs> โชว์ทุกกล้อง <laughs> นะครับโชว์ทุกกล้อง ว่าแล้วก็ เมนูนี้เขาเรียกว่ากุ้งซีอิ๊วเกาหลีนะครับ เนี่ยโอ้โหซอยพริกมานี่ผมว่ามันถูกปากคนไทยแน่ๆเลยเนี่ย ถ้าใครมีแบบแหมต้องมีดื่มอะไรนิดนึงนะ เป๊ะ เขาแนะนำมาเขาบอกว่าเนื้อตัวนี้ครับมันไม่ได้ว่าเนื้อตลาดแถวนี้นะ <laughs> เป็นเนื้อนำเข้าออสเตรเลียนนะครับ นี่เป็นเป็นเนื้อที่เขาแบบเป็นเกรดดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบเนื้อเนี่ยผมว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่ๆเลยผมอยากแนะนำให้ทานชุดนี้เขาเรียกว่าชุดจอมพลสังสรรค์นะครับพูดง่ายๆคือจอมพลเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันมากินหมูกระทะที่นี่ครับที่มันแหว่งๆก็คือมันไปอยู่นี่แล้วนะไม่ใช่ว่าเขามีแค่นี้นะที่นี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลากหลายมากเลยแต่เราทำรายการอย่างนี้มันโชว์ไม่ได้เนาะนะครับก็คือเนี่ยถ้ามาปุ๊บก็คือแหนมหม้อทรงเครื่องเขากระซิบหลังไมค์ แหนมเนี่ย จะเอาแบบนี้ก็ได้นะนี่จะกินเมื่อกี้กินสดเลยใช่ไหมนี่จะมาปิ้งก็ได้โหกระทะที่สไลเดอร์มากครับ เป็นแบบอะไรที่แบบสวนสยามชิดซ้ายเลยนะสำหรับอันนี้นะครับยกไม่ได้มันร้อนนะเป็นนาเบะหมูชิ้นใหญ่หน่อยนะชามนี้ เอาไว้ยอมปากพอง อือหือ
มันยอดมาก
กินเมื่อกี้แบบกินเผ็ดๆไปเนี่ย ขอสดอีกที อือหือโอเคเลยครับ นี่นะ ถ้าพูดนะถ้าใครอยากประหยัดนะ สั่งนาเบะกับข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งกินแล้วกลับบ้านได้เลย <laughs> ไม่ต้องสั่งอย่างอื่นอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องสั่ง มาร้านหมูกระทะมาติงนี้อย่างเดียวได้ยังไงอ่ะนะครับเนี่ยเดี๋ยวหามาสั่งนาเบะทรงเครื่องมาอันกินกับข้าวเปล่าเนี่ยซดมาเนี่ยเนียนเลยกลับบ้าน โอเคนะครับ อ่า ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับแต่ว่าข้างบอกข้างบนเนี่ยจะเขาจะมีที่นั่งสบายๆเรียกว่าวอนซูบาร์นะครับอยู่ชั้นสอง ขึ้นไปเลยดีกว่าไหมข้างล่างเขายังบู๊กันอยู่เรื่องหมูกระทะเลยเราไปก่อนแล้วเราตัดช่องน้อยแต่พอตัวขึ้นไปบอนซูบาร์ก่อนแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่า เนาะ เดินขึ้นชั้นสองนะครับ พอกินอิ่มแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศ ขึ้นไปนั่งฟังเพลงเบาๆมีเครื่องดื่มเบาๆไม่รู้จะเบาป่ะนะ นี่ ตรงนี้ครับเขาเรียก วอนซูบาร์ นี่ครับบรรยากาศ เป็นไงล่ะ อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะกินหมูกระทะต้องมาจอมพลหมูกระทะครับผม